ชุดนี้บอกได้เลยว่าถ้าติดไปแล้วนี่เสียงเปลี่ยนเสียงดีกว่าเดิมแน่นอน ให้ความสะอาดของชิ้นดนตรี ให้ความสดใสของตัวโน้ตดนตรีได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับ จาก มาวินเม๊กซ์ ออดิโอ้ ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวลำโพงรุ่นใหม่ของ Focal นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Auditor นะครับ ซึ่งมาแทนรุ่น อาร์ เอส อี นั่นเอง หลายคนนะครับ inbox เข้ามาถามนะครับว่ารุ่นเดิม อาร์ เอส อี กับรุ่นใหม่ เอ เอส อี แตกต่างกันยังไง บอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่พัฒนามาจากตัว อาร์ เอส อี และรุ่นนี้เนี่ยเสียงดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ รุ่นนี้สเปคมีอะไรบ้าง และรุ่นนี้บอกได้เลยว่าเสียงเนี่ยใสขึ้นสะอาดขึ้นกว่าเดิม ใครที่อยากจะเปลี่ยนลำโพงนะครับ ที่ไม่กินวัตต์แนะนำเลยลำโพง Focal รุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงที่ไม่กินวัตต์สามารถเล่นกับชุดเครื่องเสียงเดิมๆ High Power ได้เลยนะครับ หรืออยากจะใช้แอมป์ขับก็เล่นได้ด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าเสียงเนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็เรื่องของราคาและคุณภาพบอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยสเปคเป็นยังไงกันบ้าง รุ่น Auditor รุ่นนี้นะครับ มีอยู่สองรุ่นก็คือลำโพงแกนร่วมกับแยกชิ้น เดี๋ยวเรามาดูตัวแยกชิ้นกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้คือเป็นลำโพงแยกชิ้นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของ Focal นะครับ รุ่น Auditor ก็คือรุ่น เอ เอส อี นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ หกสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Max นะครับ ความถี่ตอบสนองคือ เก้าสิบเอ็ด ดี บี แล้วตัวนี้ก็สามารถตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ หกสิบ มาถึง สองหมื่นหนึ่งพัน เฮิรตซ์นั่นเอง เรียกว่าสามารถตอบสนองย่านความถี่สูงถึง สองหมื่นหนึ่งพัน เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่ที่มนุษย์ไม่ได้ยิน แต่ตัวนี้สามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้ทุกช่องสัญญาณนะครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่ตอบสนองความถี่ได้ดีมากๆอีกด้วย tweeter นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆของเดิมเลย เพียงแต่ว่าจะมีการเพิ่มโลโก้เข้ามานั่นเอง ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่เขาเรียกว่า Invert Dome นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโดมที่สามารถที่จะตอบสนองความถี่ได้ดีมากๆด้วย tweeter ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วน character ของเสียงนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยให้เสียงที่ค่อนข้างจะสะอาดชัดสดนะครับ แต่ไม่น่ารำคาญ แล้วก็รายละเอียดเสียงแหลมเนี่ยประกายเสียงแหลมเขาค่อนข้างเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีมากๆ ด้วยเทคโนโลยีของ Invert Dome เนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องของการ In Phase Out Phase นะครับ เวลาเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยบางทีคอนโซลมาเจอกระจกที่เขาแบบลาดชันมากๆเนี่ยตัวนี้สามารถแก้ในเรื่องของ phase ของลำโพงได้ด้วย เรียกได้ว่าราคาแบบนี้นะครับ คุ้มค่าจริงๆ ใครที่อยากเปลี่ยนลำโพงอยู่แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ต้องไปเลือกอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรมากมาย ติด Focal รุ่นนี้เลยนะครับ เอ เอส อี แล้วก็ ACX เนี่ยบอกได้เลยว่าจบจริงๆ ลำโพงเสียงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงที่ทำจากโพลีนะครับ แล้วก็เป็น phase plug อีกด้วย ข้อดีของลำโพงแบบนี้ทำให้เสียงกลางพุ่งออกมาชัดเจนนะครับ แล้วก็โปร่งสะอาดหวานฉ่ำเลยตัวนี้ บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใครได้ลองแล้วจะติดใจมากๆเลย แต่ที่สำคัญคือเสียงมีความเป็น high-end ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นขนาด หกจุดห้า นิ้ว มาพร้อมกับตะแกรงให้ด้วยนะครับหนึ่งคู่ อันนี้คือรุ่นแยกชิ้นนะครับ รุ่น เอ เอส อี นะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้น อันนี้เอาไว้ติดคู่หน้าคู่หลังก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะติดคู่หลังแต่อยากได้เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยก็คือตัว ลำโพง ACX หนึ่งหกห้า นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคเดียวกับตัวนี้เลย คือกำลังวัตต์อยู่ที่ หกสิบ วัตต์ อาร์ เอส แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Max นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลำโพงแกนร่วมวัสดุจะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าแค่เปลี่ยน tweeter มาอยู่ตรงกลางนั่นเอง ใครที่ไม่อยากจอดรถนะครับ ไม่อยากหาที่ติด tweeter ให้วุ่นวายยุ่งยากนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยเป็นลำโพงแกนร่วมเอาไว้ติดคู่หลังหรือคู่หน้าก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้จะไว้ติดคู่หลัง ตัวนี้จะไว้ติดคู่หน้า หรืออยากติดหน้าและหลังเป็นแยกชิ้นเหมือนกันก็ได้ ถ้าแนะนำนะครับให้ติดทั้งเซตเลยก็คือคู่หน้าเป็นลำโพงแยกชิ้น คู่หลังเป็นลำโพงแกนร่วม ชุดนี้บอกได้เลยว่าถ้าติดไปแล้วนี่เสียงเปลี่ยนเสียงดีกว่าเดิมแน่นอน ให้ความสะอาดของชิ้นดนตรี ให้ความ สดใสของตัวโน้ตดนตรีได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับแท้ต้องมีใบรับประกันแบบนี้นะครับใบรับประกันของ ซี เอช Media นะครับ ตัวนี้ของแท้แน่นอน ปัจจุบันนี้ของเทียมของปลอมก็เยอะก็ต้องซื้อขายก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็คู่มือนี่คือคู่มือนะครับของ สเปคของลำโพงของ Focal รุ่นนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาให้มาด้วย ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถาม inbox ได้เลยนะครับว่าลำโพง Focal ที่ท่านสนใจมีรุ่นไหน สามารถสอบถามกันได้เลย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทางมาวินเม๊กซ์ ออดิโอขอนแก่น